สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูกันอีกครั้งนะคะ กับกิจกรรมเตรียมความพร้อมเชาว์ปัญญาค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีเกมฝึกทักษะด้านการฟัง จุดประสงค์ของการเรียนนะคะ ก็คือฝึกให้เด็กๆนะคะ ได้รู้จักทักษะด้านการฟังค่ะ แล้วก็ฝึกให้เด็กๆได้รู้จักคิดหาเหตุผล และฝึกให้เด็กๆรู้จักสังเกตสิ่งต่างๆรอบๆตัวของเขานั่นเองค่ะ ปริศนาคำทาย สัตว์อะไรเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 สัตว์อะไรเอ่ย มวยผมไว้ที่ก้น เวียนวนใต้ธารา ไม่มีแข้งไม่มีขา ก้มหน้าเอาปากเดิน เฉลยค่ะ หอยนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 สัตว์อะไรเอ่ย แปดตีนเดินมา เดินเซซ้ายเซขวา ชอบยกก้ามเวลาเดินมา หลังคามุงสังกะสี เฉลยค่ะ ปูค่ะ ข้อที่ 3 สัตว์อะไรเอ่ย เอาใยออกจากก้น สานไว้บนกิ่งไม้ ถักไปมาจนพอใจ ตัวเองอาศัยอยู่ตรงกลาง เฉลยค่ะ แมงมุม ข้อที่ 4 สัตว์อะไรเอ่ย ตัวเล็กเท่าเล็บมือ กระพือปีกกระพริบแสง ส่งแสงยามตะวันแลง แข่งกับดวงจันทร์ เฉลยค่ะ หิ่งห้อย ข้อ 5 สัตว์อะไรเอ่ย ชื่อแสนน่ากลัว มีตัวเล็กแต่ปีกใหญ่ ชอบผสมเกสรดอกไม้ ปีกสวยงดงามจัง เฉลยค่ะ ผีเสื้อนั่นเองค่ะ ข้อ 6 สัตว์อะไรเอ่ย มีทั้งตัวขาวและเขียว ท่องเที่ยวอยู่ในกระด้ง พอเอาใบหม่อนหย่อนลง ต่างรุมตรงเข้ารุมกิน เฉลยค่ะ หนอนหม่อนไหมนั่นเองค่ะ ข้อ 7 สัตว์อะไรเอ่ย สี่ตีนเดินมาท่าทางซุกซน เขาเป็นบรรพบุรุษของคน มีขนเต็มตัว เฉลยค่ะ ลิงนั่นเองค่ะ ข้อ 8 สัตว์อะไรเอ่ย คำนำหน้าเรียกอี มีสีดำทั้งตัว คำหลังนั้นรู้กันทั่ว คนนำมาต้มน้ำกิน เฉลยค่ะ อีกานั่นเองค่ะ ข้อ 9 สัตว์อะไรเอ่ย ชื่อนั้นดุร้าย มีรายรอบตัว ชื่อหลังเรียงรายทั่วในเวลากลางคืน เฉลยค่ะ เสือดาวนั่นเองค่ะ ข้อ 10 สัตว์อะไรเอ่ย ปากแหลมดูดเลือด ชอบสร้างความเดือดร้อนกัดคนเวลานอนหลับ ตัวอ่อนลอยอยู่ในน้ำ เฉลยค่ะ ยุงนั่นเองค่ะ ข้อ 11 สัตว์อะไรเอ่ย พันตีนเดินมา ตัวเทาสีแดง เห็นแทบทุกแห่งชอบอยู่ในป่าเขา เฉลยค่ะ กิ้งกือนั่นเองค่ะ ข้อ 12 สัตว์อะไรเอ่ย สี่เท้าเดินมา หลังคามุงกระเบื้อง เฉลยค่ะ เต่านั่นเอง สนุกกันไหมคะเด็กๆ ตอบถูกกันหมดเลยใช่ไหมคะ สำหรับภาระงานในวันนี้นะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดเสริมทักษะบูรณาการนะคะ หน้าที่ 17 ค่ะ คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนกากบาททับภาพที่สัมพันธ์กับตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ
แล้วกลับมาพบกับคุณครูใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ